สวัสดีค่ะพบกับช่วง Talk with Mingju EP 1 นะคะ EP แรกของเราเลย วันนี้นะคะหมิงก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเตรียมตัวเข้ามหาลัยนะคะ คณะโลจิสติกส์ ม.บูรพานะคะ เพราะว่าเนื่องจากมีน้องๆหลายคนถามมาเยอะมาก ว่าพี่หมิงช่วยมาแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยได้ไหมพี่หมิงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าพี่หมิงเตรียมตัวยังไงบ้างหรือแบบคณะโลจิสติกส์เรียนเกี่ยวกับยังไง พี่หมิงรู้สึกยังไงบ้างกับการเรียนคณะนี้อ่ะหรือว่าเตรียมตัวยังไงก่อนเข้ามหาลัยก่อนอื่นต้องบอกว่าขอแทนตัวเองว่าพี่เนาะเพราะคิดว่าคนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นน้องๆ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้นะคะ น่าจะมีประโยชน์กับน้องๆหลาย ๆ คนด้วย ทั้งน้องๆที่เตรียมตัวจะเข้ามหาลัยน้องๆที่อยากเข้าคณะโลจิสติกส์นะคะ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นสำหรับน้องๆนะคะที่อยากเข้าคณะโลจิสติกส์ ม.บูรพานะคะหรือมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยน้องๆจะต้องจบแผนการเรียนนะคะสายการเรียน2สายด้วยกันคือสายวิทย์คณิตกับสายศิลป์คำนวณค่ะ ซึ่งส่วนตัวพี่เองนะคะจบมาจากโรงเรียนบางละมุงค่ะ แผนการเรียนวิทย์คณิตหรือว่า ISEP ค่ะ มาเริ่มกันที่พี่เตรียมตัวยังไงก่อนที่จะเข้ามหาลัย พี่เนี่ยเตรียมตัวช่วงม.ปลายเนาะแล้วก็พี่ก็จะดูว่าคณะที่พี่อยากเข้าเนี่ย เราจะไปหาความรู้เพิ่มเติมเลยเกี่ยวกับคณะที่เราอยากเข้าสาขาที่เราอยากเข้า ความรู้เพิ่มเติมตรงนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งพี่นะคะก็อยากเข้าคณะโลจิสติกเนาะสาขาการค้าระหว่างประเทศและการจัดการโลจิสติก พี่ก็ไปดูมาเลยว่าคณะเนี้ยสาขาเนี้ยเรียนเกี่ยวกับอะไร โดยการที่พี่เข้าไปดูเนี่ยคือพี่เข้าไปที่หน้าเว็บคณะนะคะ แล้วพี่ก็ไปดูหลักสูตรของสาขาการค้าระหว่างประเทศไปนั่งเปิดหลักสูตรดูเลยว่า ถ้าพี่จะเรียนสาขาเนี้ยเนี่ยพี่จะต้องเรียนรายวิชาอะไรบ้างสำหรับน้องๆหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราดูแค่หลักสูตรแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเรียนอะไรบ้างอ่ะส่วนตัวพี่นะคะพี่คิดว่ามันช่วยได้เพราะว่าบางรายวิชานะคะน้องๆแค่เห็นชื่อเนี่ยน้องก็จะพอเดาได้เลยว่าเฮ้ยรายวิชานี้เนี่ยจะต้องเรียนเกี่ยวกับอะไร หรือว่าน้องๆอาจจะแบบยังงงว่าแบบเอ้ยแล้วถ้าเกิดเราอ่านชื่อแล้วเราไม่รู้จริงๆล่ะบางรายวิชานะคะน้องๆสามารถเอาชื่อรายวิชานั้นๆเนี่ยไป search ได้พอ search เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นคำอธิบายรายวิชามาเลยว่ามันจะเรียนเกี่ยวกับอะไร แล้วถามว่าพี่ดูไปเพื่ออะไร พี่ดูเพราะพี่คิดว่ามันเป็นการเตรียมตัวอย่างนึงเพื่อที่ว่าเวลาที่พี่เข้าไปเรียนจริงๆเนี่ยพี่จะได้อ่านชื่อวิชาแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยวิชานี้น่าจะเรียนเกี่ยวกับแบบนี้แบบนี้แล้วพี่รู้สึกว่าเราน่าจะไม่ถนัดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะ mark รายวิชานั้นไว้เลย แล้วพอถึงเวลาที่เราเรียนจริงๆเนี่ยเราจะได้แบบขยันมากขึ้นตั้งใจเรียนเป็นพิเศษจากปกติอะไรเงี้ยทำความเข้าใจกับมันมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะพี่ก็เลยคิดว่าการที่เราจะเรียนคณะไหนๆหรือว่าสาขาไหนๆถ้าเรารู้หลักสูตรนั้นๆเนี่ยมันก็สามารถช่วยได้ดีเลยเช่นกันเนาะแล้วถัดมาแล้วพี่เนี่ยนอกจากพอพี่ดูเรื่องความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคณะสาขาหลักสูตรเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็จะไปดูในส่วนของคะแนนสอบ ว่าถ้าพี่อยากเข้าคณะนี้สาขานี้อ่ะคณะโลจิสสาขาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยพี่จะต้องใช้คะแนนสอบอะไรบ้าง ซึ่ง คะแนนสอบที่เราจะใช้นะคะ ก็คือจะมี GAT PAT 1ค่ะ PAT 2 O-NET แล้วก็ GPAX เนาะหรือเกรดเฉลี่ยสะสมค่ะ ซึ่งเข้าสู่ตอนเตรียมตัวแล้วว่าตอนที่จะสอบเนี่ย พอเราจะเข้ามหาลัยแล้วมันก็ต้องมีการสอบพวกนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องใช้คะแนนพวกนี้ในการยื่นสอบ พี่ก็เตรียมทำข้อสอบ พี่ก็ทำค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ ก็จะมีเตรียมทำข้อสอบ GAT PAT 1 PAT 2อะไรเงี้ยตาม ซื้อหนังสือมาลองทำหรือว่าไปหาข้อสอบออนไลน์มาลองทำแบบนี้เพื่อแบบให้เราทำความคุ้นชินกับตัวข้อสอบพอถึงวันที่เราไปทำตัวข้อสอบจริงๆเนี่ยเราจะได้ทำคะแนนออกมาได้ดีเนาะจะได้สามารถยื่นเข้าคณะโลจิสติกได้แบบนี้ค่ะ พอพี่รู้แล้วใช่ไหมว่าพี่ต้องทำข้อสอบให้ดีฝึกทำแนวข้อสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเข้าสู่ช่วงตอนที่เราทำ portfolio ค่ะเราก็ต้องบอกก่อนว่าพี่เนี่ยเป็น TCAS รุ่นแรกใช่ไหมคะพี่ก็เลยเนี่ยมีความตั้งใจว่าพี่อยากยื่นรอบแรกยื่นรอบ portfolio เนาะที่คณะโลจิสติกพี่ก็เลยต้องแบ่งเวลาในการทำข้อสอบเนี่ยมาทำ portfolio ด้วยมันจะต้องเฉลี่ยเวลากันเนาะพี่ก็นั่งทำ portfolio ของพี่เนี่ยพี่ก็จะต้องทำให้มันน่าสนใจให้อาจารย์หรือว่าผู้สัมภาษณ์ที่เขาเห็นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากรับคนนี้มาสัมภาษณ์อยากให้เข้าคณะเราอะไรอย่างนี้เนาะพี่ก็ต้องไปศึกษาทั้งเรื่องของสีประจำคณะเพราะว่าเราจะได้ทำตัว port เราเนี่ยให้มันตรงกับสีของคณะเพื่อแล้วก็กิจกรรมข้างในหรือว่า เอกสารต่างๆอะไรข้างในเนี่ยพยายามทำให้ไปในทางเชิงของด้านโลจิสติกเพื่อที่ทำให้ดูมันสอดคล้องและไปทางเดียวกัน ให้อาจารย์เห็นถึงความตั้งใจความพยายามของเราในการทำ portfolio พี่เตรียมตัวยังไงก่อนสัมภาษณ์นะคะพี่จะบอกน้องๆว่าพี่ทำการศึกษาหาข้อมูลมาเยอะมากค่ะเยอะมากเพราะว่าอาจจะเพราะเราเป็น TCAS รอบแรกด้วยเนาะแล้วมันเป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นมากเลยเรากลัวทำได้ไม่ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเราไม่มีคนให้ถามเพราะว่าเราเป็นรอบแรกใช่ไหมเพื่อนก็ยังไม่ได้สัมกัน พี่ก็เลยแบบว่าลองไป search ข้อมูลว่าแบบเฮ้ยการที่เราจะไปสัมภาษณ์เข้ามหาลัยเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะพี่ก็ไปดูตั้งแต่รายละเอียดของคณะเลยว่าคณะเนี่ยก่อตั้งเมื่อไหร่แยกออกมาเป็นคณะเนี่ยเมื่อไหร่สีประจำคณะคืออะไรดอกไม้ประจำคณะคืออะไรคือแบบ หาข้อมูลค่อนข้างเยอะมากจริงๆ แล้วก็นอกจากนี้นะก็จะมีแบบข้อมูลสาขาด้วย นอกจากรายละเอียดของตัวคณะเองของมหาลัยเองเนาะ พี่ก็ไปดูเรื่องของข้อมูลสาขาว่าสาขาเราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไร ถ้าจบแล้วไปทำงานประมาณไหนได้บ้างอะไรแบบนี้ เตรียมบทสัมภาษณ์นะคะ เป็นภาษาอังกฤษทั้งการแนะนำตัว แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษทั้งการพูด การพูดคุยและการฟัง เพราะว่าเผื่ออาจารย์เขาถามเป็นภาษาอังกฤษมา เพราะว่าเราเรียนสาขาการค้าใช่ไหมพี่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะสำคัญจริงๆ เพราะว่ามันเป็นการค้าระหว่างประเทศเราก็เลยต้องเตรียมบทภาษาอังกฤษไว้ด้วย แล้วพอตอนที่เราไปสัมภาษณ์จริงเนี่ยน้องๆรู้ไหมว่าไอสิ่งที่พี่เตรียมมาที่มันไม่ได้ใช้และไม่มีประโยชน์มากที่สุดคืออะไร มันคือดอกไม้ประจำคณะ สีประจำคณะ แล้วก็รายละเอียดวันก่อตั้งคณะ แต่คือมันก็ทำให้เราได้รู้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นเพราะอาจารย์ไม่ได้ถามเลย อาจารย์เขาจะถามว่าอ่ะ เรามีแผนยังไงในการจะเข้าเรียนที่นี่ ถ้าเราได้เข้าเรียนเนี่ยเราจะทำยังไง แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าเรียนเนี่ยเรามีแผนรับมือยังไง แล้วในอนาคตอีก 5 ปีคุณวางแผนไว้ว่ายังไง แต่ก่อนอื่นตอนไปเจออาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็บอกว่าแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษหน่อย พี่ก็แนะนำตัวไป แล้วอาจารย์บอกอ้าว พูดภาษาจีนได้นี่ชื่อหมิงจูชื่อเหมือนคนจีนเลยแนะนำตัวเป็นภาษาจีนได้ไหมเราก็เลยแนะนำตัวเป็นภาษาจีนไป แล้วก็จะเป็นการช่วงถามตอบนะคะอาจารย์ก็จะถามเราว่าเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆเลยแบบว่าขึ้นอยู่กับอาจารย์แต่ละบุคคลนะคะในการสัมภาษณ์เพราะว่าพี่กับเพื่อนที่ไปสัมภาษณ์พร้อมกันเนี่ยก็คำถามสัมภาษณ์ไม่เหมือนกัน แล้วก็พี่จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง portfolio เนี่ยตอนที่พี่ยื่นให้อาจารย์ไปดูนะคะอาจารย์ก็ดูอาจารย์ดูแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับ port เยอะมากเท่าไหร่เขาก็จะดูแบบเราทำกิจกรรมนะเรามีส่วนร่วมกับทางโรงเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่นั้นค่ะแต่เขาจะไม่ค่อยถามอะไรเกี่ยวกับตัว port มากนะ แล้วก็พอหลังเราสัมภาษณ์จากอาจารย์เสร็จใช่ไหมคะพี่ที่เป็นพี่ๆในคณะเรานะคะเขาก็จะมาดูแลเราเขาก็จะแบบพอเข้าห้องมาเสร็จพี่ถามว่าน้องๆสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างมีคำถามไหนที่อาจารย์ถามบ้างเหมือนให้เราเล่าแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ฟังกันให้เผื่อให้เพื่อนๆคนหลังๆเนี่ยได้เตรียมตัวซึ่งพี่เนี่ยก็อยู่อันดับแรกๆเนาะเพราะว่าพี่จับคิวได้คิวที่4พี่ก็เลยบอกว่าโอเคค่ะหนูก็พอพี่ออกมาจากห้องสัมภาษณ์เสร็จพี่ก็ออกมาเล่าให้ฟังว่าอาจารย์ถามแบบนี้แบบนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นคำถามที่คนอื่นเขายังไม่ได้เจอเพื่อนก็แบบอ๋อโอเคเขาจะได้เตรียมตัวกันแบบนี้แล้วก็พอเราสัมภาษณ์เสร็จพอพี่ๆเขาปล่อยให้เราสามารถกลับได้เนี่ยเราก็เดินทางกลับแล้วก็ไปรอลุ้นผลที่บ้านกันว่าเราจะติดไหมแต่หรือว่าไม่ติดแต่ในใจตอนนั้นอะคิดว่ายังไงก็ติดยังไงก็ติดแน่ๆเพราะว่าแอบคุยกับอาจารย์แล้วแบบว่ารู้สึกว่าอาจารย์เขาอาจจะชอบเราก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ดูเอ็นดูอาจจะคิดไปเองแต่ว่าคิดว่ายังไงก็ติดแน่ๆแล้วสรุปก็คือติดจริงๆค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยพี่ยื่นTCAS รอบแรกใช่ไหมคะมันก็ยังเป็นช่วงที่เรายังเรียนอยู่ที่มัธยมอยู่ม.6 อยู่ก็เรียนไปด้วยแล้วเราก็แบบโอเคเราสบายแล้วเราโล่งแล้วเพราะว่าเรามีที่เรียนแล้วเพราะฉะนั้นตอนที่พี่ไปสอบใช่ไหมคะพี่ก็เลยสอบแค่ GAT O-NET แล้วก็ GPAX ที่ทำคะแนนได้ส่วน PAT 1 PAT 1พี่ไปสอบค่ะส่วน PAT 2เนี่ยมันเป็นอีกวันหนึ่งพี่เลยแบบโอเคไม่สอบแล้วเพราะว่าพี่ติดแล้วไม่ต้องใช้คะแนนยื่นแล้ว พี่ก็เลยแบบโอเคทิ้งไม่สอบ PAT 2แล้วแล้วพอเรามีการเตรียมตัวเรียบร้อยว่าเราจะต้องย้ายไปอยู่หอนะแล้วก็เตรียมของเข้าของเพราะว่าช่วงนั้นมันจะประกาศช่วงเดือนมกรา ธันวาประมาณนั้นค่ะธันวามกราเราก็แบบเตรียมของเตรียมตัวแล้วเราสบายเราแบบโอเคไม่ต้องแบบซีเรียสกับการสอบและการยื่นในรอบถัดๆไปแล้วอะไรแบบนี้เนาะ